สวัสดีครับทุกคน เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมสามก๊กถึงยังคงเป็นที่พูดถึงมาจนถึงทุกวันนี้ ผมว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องรบราฆ่าฟัน แต่มันคือเรื่องของผู้นำที่โลกต้องการต่างหาก ลองนึกภาพนะ เล่าปี่ถึงจะไม่ได้เก่งกาจที่สุด แต่มีคุณธรรม น้ำใจ ซื่อสัตย์ ใครๆก็อยากอยู่ด้วย เหมือนเพื่อนที่คอยช่วยเหลือเราเสมอ เพื่อนผมเคยบอกว่า คนแบบเล่าปี่หายากว่ะพี่ แล้วโจโฉล่ะ ฉลาดเป็นกรด กล้าตัดสินใจ เด็ดขาด แต่ก็อำมหิตใช่เล่น แต่ผมว่าโลกบางทีก็ต้องการคนแบบนี้แหละ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะเสี่ยง ส่วนขงเบ้งไม่ต้องพูดเยอะ อัจฉริยะวางแผนเก่งรอบด้าน แต่ก็กดดันลูกน้องน่าดู แต่ยอมรับเลยว่า vision เขาสุดยอดจริง สรุปแล้วผู้นำแบบไหนที่โลกต้องการ ผมว่าไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่ง แต่มันคือส่วนผสมที่ลงตัวต่างหาก คุณธรรม ความกล้าหาญ วิสัยทัศน์ และที่สำคัญคือ ความเข้าใจ เข้าใจตัวเอง เข้าใจคนอื่น และเข้าใจโลก แล้วคุณล่ะ คิดว่าผู้นำแบบไหนที่ใช่ คอมเมนต์มาคุยกันครับ